สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ ต้องตั้งวงกับคุณ วิกรมกรมดิษฐ์คุยถึงเรื่องรอบตัวเรื่องภูมิภาคเรื่องระดับโลกที่มันจะโยงกับวิถีชีวิตคนไทย ซึ่งคุณวิกรมนี่แกจะทันความเปลี่ยนแปลงของโลกตลอดเวลา โลกหันไปทางไหนแกจะหันตามได้ โลกไม่หันตามแกก็จะหันไปเอง โลกก็จะหมุนตามคุณวิกรมอยู่ดี ล่าสุดนี้ผมเห็นว่า โอ้โห คุณวิกรมนี่แกเล่น เอ ไอ นะนะ ทันสมัยใหม่เสมออย่างยิ่ง ฉะนั้น เอ ไอ กับวิกรมนี่มันต้องมีอะไรที่พิเศษ ประสบการณ์คุณวิกรมกับ เอ ไอ เป็นยังไง เอ ไอ จะมาเปลี่ยนคุณวิกรมยังไง เอ ไอ จะเปลี่ยนธุรกิจ ของคุณวิกรมอย่างไร เอ ไอ จะเปลี่ยนประเทศไทยอย่างไร เอ ไอ จะเปลี่ยนโลกอย่างไร
โอ้
วันนี้ต้องชวน
โอ้
วิกรมมาวิเคราะห์ให้ฟัง สวัสดีครับ คุณวิกรมครับ
สวัสดีครับคุณวิชัยครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีครับ คุณวิกรมกระซิบบอกผมว่าเร็วๆนี้ว่า ตอนนี้ใช้ เอ ไอ เขียนหนังสือแล้วนะ นี่ มันเป็นยังไงครับ
<laughs>
ประสบการณ์คุณวิกรมกับ เอ ไอ มันเริ่มยังไงเนี่ยลองเล่าสิ แล้วมันวันนี้มันนำไปสู่อะไร แล้วมันจะนำ เอ ไอ จะนำคุณวิกรมไปไหน
คือผมเนี่ยไปอ่านพวกข่าว แล้วก็ไปดูเรื่องราวอะไรต่ออะไรของ เอ ไอ มาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ สงสัยนี่โลกเรานี่จะอยู่ภายใต้อุ้งมือของ เอ ไอ ในอนาคต
โอ้
ที่จริงเนี่ยผมเริ่ม มีความรู้สึกกับ เอ ไอ ก็ครั้งแรกเลย ก็ตอนที่ดูหนังไอ้เรื่องตนเหล็กอะ Terminator นะ
อืม
เออเราก็มามองแล้วเอ๊ะนี่มันเป็นอนาคตของ เอ ไอ นี่นะ
Terminator มากี่ปีแล้ววะ
โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ตอนนั้นก็เริ่มเห็น แต่ไม่รู้จะมันไม่เรียก เอ ไอ มั้งตอนนั้นเรียกอะไร
หุ่นยนต์นะหุ่นยนต์
เออเรียกหุ่นยนต์ robot
เออเออคราวนี้ตอนนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่านั่นมันเป็นหนัง มันก็ไม่น่าที่จะไปได้เอ่อไกลขนาดนั้นเพราะว่าเขียนไว้ว่าเอ่อปี
อืม
สองพันยี่สิบ ที่ลอสแอนเจลิส
อืม
แล้วมันก็เกิดเป็นเรื่องของหุ่นเอ่อเอ่อพิฆาตจะมาหุ่นยนต์พิฆาตเนี่ยเออตอนนั้นก็ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะ มันก็ตังหงิดตังหงิดเหมือนกันว่าเออมันเป็นหนังแต่หนังของเอ่อทางด้านฮอลลีวูดเนี่ยเขาจะมีการสะท้อนอนาคต
อืม อืม
เช่นจูราสสิกพาร์ค เช่นเอ่ออะไรก็ไม่รู้ที่เกี่ยวกับทางด้านอนาคตเนี่ย
อืม
เออทางเอ่อเอ่อไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรต่างๆนี่นะฮอลลีวูดเขาทำได้ดีมาก
อืม อืมอืม
ฉะนั้นเราก็ตอนนั้นเริ่มมีความรู้สึกเอ๊ะ เอ ไอ หุ่นยนต์ มันเริ่มเราเห็นภาพอันที่สองก็คือเรื่องเมื่อกี้ที่คุณสุทธิชัยถามเนี่ย
อืม
ว่าเออผมนี่เริ่มมีการใช้
อืม
เอ ไอ ในการเขียนหนังสือ
อืมอืม
นี่เพิ่งเสร็จไปเอ่อหมาดๆเมื่อเอ่อตอนที่ เออประมาณสักสามอาทิตย์ที่แล้ว <coughs> ไอ้หนังสือเล่มที่ผมเขียนอยู่เนี่ย มันก็มีนะ
อืม
เออเป็นเป็นเป็นรูปของทางด้าน เอ ไอ
อืมอืม
ที่เกิดขึ้นมาตอนนั้นเลยนะ
อืม
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยสงสัยเนี่ย อันนี้มันจะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องต้องใช้ เอ ไอ ละ
อืมอืม
เออคุณวิชัยตอนนี้เห็นไหม
อืม
ผมเขียนว่า Dream fifty year
ว้าว Dream fifty years หกห้าสิบปีของอมตะ
ของความฝัน
ความฝันห้าสิบปี
เออ
ฝันว่า
ไอ้ไอ้ความฝัน <laughs> ผมก็เอาไอ้ความฝันทั้งหมดที่ตั้งแต่ผมเริ่มทำธุรกิจมานะ เอามาเขียนเป็นว่าฝันเมื่อวานนี้
อืม
ในขณะเดียวกันก็ฝันไปข้างหน้าอีกห้าสิบปี ตอนนั้นเราก็ไม่อยู่แล้วแหละ
อืม
เออซึ่งก็ไอ้เล่มนี้เนี่ย ผมก็มาใช้ เอ ไอ นะ ฉะนั้นถ้าเรามาพูดกันว่าเรากับ เอ ไอ ในวันนี้
อืม
เราเริ่มจากแค่เขียนหนังสือ
อืม
แต่ที่จริงในออฟฟิศผมเนี่ยผมเริ่มมาพักใหญ่แล้วนะ
อืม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 
เออว่าเราเนี่ยจะต้องใช้งานจะต้องทำงานด้วยระบบของ เอ ไอ
อืม
ผมได้บอกกับพนักงานไปเนี่ยให้เขามาเซตไอ้เอ่อไอ้ไอ้แผนกนี้แล้วก็โครงการนี้ข้อหนึ่งก็คือในระบบการทำงานของเราเนี่ยเราเซตละ อีกอันหนึ่งคือเอ่อไปเกี่ยวกับลูกค้า
อืม
ตอนนี้เราก็จะมีลูกค้าที่เกี่ยวกับ เอ ไอ
ใช่
ในการใช้ เอ ไอ เออนี่ <laughs> ผมผมก็กดเข้าไปถาม ChatGPT ว่า ในนิคมอมตะตอนนี้มีบริษัทไหนบ้างที่ใช้ เอ ไอ ในการทำงาน หรือใช้ เอ ไอ มาเป็นโครงการเลย เฮ้ยเขาบอกมาได้เลยนะ บริษัทนั้นบริษัทนี้ในอมตะ โอ้ มันรู้ได้ยังไง คุณวิจัย
อืมอืม
เมื่อมันรู้ได้ยังไงว่าในบริษัทต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมีใครบ้าง
อืม
เออเขาบอกมาเลยปึ๊บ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 
อืมอืม
อันนี้ถือว่าสุดยอดของคำว่า เอ ไอ
ใช่
อันนี้ก็คือทั้งบริษัทกับลูกค้า ส่วนบริษัทเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็ไปวางแผน
อืม
เออวันก่อนนี่มีผู้บริหารของ Microsoft มานะ
ครับมาคุยกับคุณวิกรม
เออ
อะไรก็คุยกับนายกมาแล้วนะเขาว่าคุย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เบอร์เล็กเบอร์เล็กนี่เป็น country manager
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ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 เสร็จแล้วเขาบอกกับผมว่าไงรู้ไหมคุณวิชัย ผมเห็นเขาบอกว่าโอ้ยพี่ตอนนี้นะ
อืม
การที่เราประชุมเนี่ยเราประชุมกันเนี่ยประชุมประชุมประชุมกันเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนต้องมีเลขามาจดใช่ไหม
ใช่
วันนี้บอกไม่ต้องเลยใส่แอปเข้าไป แล้วมีไมค์ เขาจะบันทึกไว้เรียบร้อย
อืม
แล้วเราจะเอาละเอียดขนาดไหนนะหรือจะเอาเอ่ออะไรอย่างไงนี่บอกเข้าไปได้เลย
อืม อืมอืม
เขาก็จะบันทึก นะว่าไอ้สิ่งที่เราคุยกันนั้นมันเป็นอะไรข้อที่หนึ่ง
อืม เออ
ข้อที่สองเนี่ยใครรับปากอะไร อยู่ในการพูดคุยนั้นนะ
อืมอืมอืม
เอ้ยเขาทำไมเอ่ย ส่งไปตามให้
เออ
<laughs> ว่าเอ้ยหรือทำหรือยังที่รับปากไว้ในที่ประชุม
อืมอืมอืม
เออส่งโน้ตไปให้ แล้วถ้าส่งโน้ตไปให้บอกกลับมาแล้ว
อืม
นะแล้วปรากฏว่าทำไมเอ่ย
อืม
ยังไม่ทำ หรือยังค้างไว้มันจะตามตามอยู่จนกระทั่งทำเสร็จอ่ะโอ้ไอ้อย่างนี้นี่
อืม ใช่
พนักงานเราตามได้เปล่า
อืมไม่ได้
เออ
ไม่ได้อืม
แล้ววันนี้เนี่ยไอ้การทำอย่างนี้เนี่ย
อืม
เลขานี่ นะพวกบันทึกนี่ตกกระป๋องไปเลยไหม
นี่คุณวิกรมวางแผนแล้วยังว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยพัฒการเรื่องของบุคลากรใน อมตะจะถูก เอ ไอ ทดแทนเท่าไหร่แล้วคุณวิกรมเตรียมให้พนักงานปรับตัวยังไง
เออเราไม่มีนโยบายปลดพนักงาน
อืมฮึ
เรามีนโยบายเอ่อลด งานที่พนักงานทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
อืม อืม
แล้วก็เอาพนักงานที่เรามีเนี่ยมีเวลาเหลือไปขยายงาน
อืม อ้าวทีนี้ เอ ไอ ช่วยคุณวิกรมช่วยบริษัทอมตะ คุณวิกรมคิดต่อช่วยประเทศยังไงช่วยรัฐบาลยังไงในการทำให้การ บริหารประเทศ เอ ไอ อนาคตเศรษฐกิจไทยสังคมไทยจะเป็นยังไง
เออเป็นเป็นเป็นขั้นเป็นขั้นก่อน
อืม
ขั้นแรกเรามาคิดถึงตัวเรา ในตัวเรา
ก็นี่ไงคิดไปแล้วคิดไปแล้วไง
ในตัวเราในตัวเราเนี่ย
อืม
ว่าเราจะทำอะไร สำหรับอมตะ อมตะตอนนี้มี ขนาดการผลิตอยู่ในนิคมเราเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จีดี
อืม
พี
อืม
ผมขั้นต่อไปเนี่ย ผมก็จะเอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วย ทำงานกันด้วยเป้าหมายขั้นที่สอง
อืม
คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ครับ
เพราะว่าเราวันนี้พัฒนาที่ไปแล้วประมาณสัก เอ่อเกือบแสนไร่นะตอนเนี้ย
อืม
แต่เราตอนนี้มีพื้นที่สามแสนกว่าไร่เนี่ย
อืม อืม
เราก็คิดการไปว่าเออถ้าเราจะพัฒนา พื้นที่ดินของเราอีกเยอะตั้งสองสองสามเท่าตัวเนี่ย ไอ้จี
อืม
ดี พี ที่เราจะทำเนี่ยเราก็ไม่ยืนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
ถึงแม้ว่า จี ดี พี ไทยจะเติบโตไป
อืม
เราก็เป้าหมายตั้งไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าอมตะกับคนในอมตะนี่สามารถช่วยเศรษฐกิจได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่า
อืมโอ้ โหใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากใหญ่
ช่วยประเทศชาติ แล้วแล้วคนเนี่ยตอนนี้อมตะมีคนโดยตรงเนี่ยที่ทำงานโดยตรงกับทาง อมตะนี่ประมาณสี่แสน
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ไม่โดยตรงเนี่ยนะเป็นพวก supply chain พวกอะไรอยู่ข้างนอกนะกล่องเอยอะไรต่ออะไรพวกนี้วัตถุดิบอะไรอย่างน้อยต้องอีกเป็นล้านกว่าคน
อืม อืม โอ้ เออเว้ยนี่เป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งเลยนะเนี่ย
เอ้า ยังยังยังเราก็เรียกว่า city ก่อน
อืม
amata city ก็ตั้งชื่อไว้ คราวนี้ถ้าเกิดเราขยายไปถึง ปีหน้าเราจะได้ที่ประมาณแสนกว่าไร่
อืม
ก็จะเป็นสี่แสนไร่ วันนี้ถ้าสี่แสนไร่เนี่ย
อืม
เราตอนนี้ทำได้แสนหนึ่งเราก็คูณด้วยสี่สิ
อืมอืม
อ่ะวันนี้เราประมาณสักห้าหมื่นกว่าล้านเหรียญ
เออ
โอ้คูณด้วยอีกสี่เท่านี่ก็กลายเป็นสองแสนกว่าล้านเหรียญ
อืม
สองแสนกว่าล้านเหรียญเนี่ยโอ้แล้วประเทศไทยตอนนี้
อืม
จี ดี พี เท่าไหร่ห้าแสนล้าน
อืมอืม
โอ้โหนี่ในประเทศที่วันนี้ปัจจุบันมี จี ดี พี ห้าแสนล้านแต่เรามีความฝันว่าเราจะไปทำถึง
อืม
สองแสนล้าน
อืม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 
เอ้าแล้วอย่างนี้จะช่วยเศรษฐกิจไหมคุณวิจัยว่า
แน่นอน
เอ้าช่วยเรื่องของทางด้าน
อืม
รัฐบาลไหมให้รัฐบาลนี่ได้ได้ภาษีวันนี้มีภาษีนะ ที่เก็บจากโรงงานในอมตะเนี่ยปีหนึ่งประมาณ
อืม อืม
สองหมื่น ล้าน
อืมอืม
โดยที่รัฐบาลไม่ต้องทำเลย
เออ
อมตะทำอยู่คนเดียว
อื
แต่รัฐบาลนั่ง
ม
นะรับเงินเข้าคลัง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะช่วยไหมเห็นไหมในด้านเศรษฐกิจอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องสิ่งแวดล้อมคุณวิชัย
อืม เออ
สิ่งแวดล้อมคุณวิชัยจำได้เมื่อวันนั้นเอาน้ำจากที่ใน คลอง ตักขึ้นมาให้คุณวิชัยเห็นใช่ไหม
ใช่
เออน้ำใสไม่มีกลิ่น แล้วน้ำพวกนั้นเนี่ยเราเอาไปใช้ใหม่
เออเออ
<laughs> น้ำประปา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ใช่
มาจากน้ำเสีย <laughs> แล้วโรงไฟฟ้าเราก็ใช้น้ำไป
อืม
ปั่นเป็นสตีมเป็นไอน้ำ
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วบางโรงก็หล่อเย็น แล้วก็รดต้นไม้ตอนนี้ไม่มีน้ำ
อืม
จากอมตะไหลออกไปเลยเห็นไหมสิ่งแวดล้อมเราช่วยไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วที่สำคัญคือรักษาเสถียรภาพของความมั่นคงของน้ำตอนนี้ปัจจุบันนี้ อมตะมีน้ำใช้เป็นบ่อแล้วบ่อนี้ก็คือน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วจะไหลเข้าไปสู่แม่น้ำบางปะกงแล้วจะไหลออกไปสู่อ่าวเนี่ย
อืม เออ
วันนี้อมตะเปิดหลุมไอ้น้ำพวกนี้ก่อนจะผ่านไปที่อำเภอพานทองนะ
อืม อืม
ก็เปิดลงหลุมเราเลย วันนี้ในหลุมเรานี่มีน้ำอยู่ประมาณสี่สิบกว่าล้านลูกบาศก์เมตร ที่ชลบุรี
อืม
แล้วไอ้สี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรนี่ใช้ได้ประมาณสองปี
อืม
โดยที่ฝนไม่ตก
เออ
แล้วเรากำลังจะเพิ่มอีกหลุมหนึ่ง นะสามารถที่จะ เก็บน้ำได้ประมาณอีกปีหนึ่งเท่ากับเรามีขนาดของหลุมเนี่ยสามปีนะฝนไม่ตกอ่ะ
อืม ว้าว
เอ้าอย่างนี้เราสร้างเสถียรภาพความมั่นคงของเศรษฐกิจเรื่องน้ำให้กับประเทศไทยไหมประเทศไทยเนี่ยเราเคยคุยกันเรื่องน้ำมาสักสองสามครั้งแล้วว่าเอ๊ะทำไมหน้าฝน น้ำท่วม ทำไมหน้าแล้ง น้ำขาด
ใช่
เออเพราะอะไรก็เพราะเราไม่มีเก็บน้ำในหน้าฝนไงถ้าเราเอาน้ำที่หน้าฝนทั้งประเทศไทยเก็บได้แค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหมื่น ล้านจากเจ็ดแสนล้านทั้งประเทศเนี่ย
อืม อืม
เออเอามาเก็บให้กลายเป็น สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรน้ำฝนที่ตกลงมาหนึ่งน้ำก็จะไม่ท่วมสองหน้าแล้งก็จะมีน้ำนะให้ทุกคนเนี่ยจะปลูกข้าวนะแบบไหนก็ปลูกก็ได้ทำได้หมดอันนี้ก็เป็นที่เราต่อไปก็จะใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย
เออ
ร่วมกันบริหาร
เออ
ฉะนั้นการที่ผมวันนี้เริ่มใช้ เอ ไอ และมีเป้าหมายที่จะใช้เอ
อืมอืม
ไอ ในอนาคตเนี่ย
อืมอืมอืม
มีทั้งลดคนไม่ต้องใช้คนเยอะ
อืม
ลดค่าใช้จ่ายในการบริหาร
อืม
และเพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนคุณวิชัยลองคิดดูว่าเราถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย
อืม อื
อมตะมันจะเป็นอมตะไหม
ม เออมันอมตะมันไม่ตายไม่หายไปไหนอืม
อืม เออ
อืม
ไม่เป็นอัมพฤกษ์แน่นอน
ไม่เป็น อ่าถ้าอย่างนั้นประเทศมาได้ประโยชน์อย่างไรมองอันอายุเยาวชนการศึกษาละ เอ ไอ จะเปลี่ยนการศึกษาไทยยังไง เพราะว่า เอ ไอ สามารถป้อนข้อมูลให้คุณวิกรมคุณวิกรมก็ถามอะไรก็ได้หมด ฉะนั้นต่อไปนี้การเรียนหนังสือเนี่ยมันจำเป็นต้องเรียนมหาวิทยาลัยไหมมันจะต้องเรียนสี่ปีมหาวิทยาลัยไหม
อืม อืม
เอ ไอ จะเป็นภัยคุกคามต่อระบบการศึกษาหรือจะเป็นตัวช่วยคุณวิกรม
อืม
มองอย่างไร
ผมทำสักสามอย่างนะวันเนี้ย
อืม
หลังจากที่ผมก็บริจาคเงินเข้าไปในมูลนิธิแล้ว สองพัน กว่าล้านแล้วนะตอนเนี้ย
อืมอืม
เราก็มีเรื่องของอันแรกเลยที่ผมจะช่วยในการศึกษา
อืม
นะเราก็จะเอา เอ ไอ เข้ามาด้วยช่วยกันก็คือการเลือก นะคนที่จะได้ทุนการศึกษา
อ่าโอเค
เออเราก็จะเอา เอ ไอ มาช่วยว่าเออเฮ้ยคัดให้หน่อยเมื่อก่อนเนี่ยเราเอาแค่ไม่กี่โซน
อืม
นะเราอาจจะเอาเป็นทั้งประเทศ
อืม อื
อ่าแล้วคัดกะทิกะทิมาเลย
ม
เอาเอ
อืม
ไอ มาช่วยคัด คนที่ได้เกรดหนึ่งต้องเป็นพวกเรียนเก่ง
อืม
อันที่สองพ่อแม่ยากจน
อืม อืม
นะอันที่สามเนี่ยพวกนี้ ไม่มีโอกาส
อืม
เราก็จะเอ่อเอ่อเอา เอ ไอ มาเลือกคนพวกนี้ก่อน
โอเค
ที่เราจะแจกเงินให้เป็นค่าการศึกษาอันที่สองเนี่ยตอนนี้ผมกำลังร่วมอยู่กับมหาวิทยาลัย หลายมหาวิทยาลัยเลยนะ
อืม
โดยเฉพาะตอนนี้เพิ่งคุยกับทาง อธิการบดีเนี่ย ของลาดกระบังเนี่ย
อืมอืม
เอ้ยลาดกระบังนี่เขาอยู่ใกล้ๆกับอมตะ ผมบอกว่าเอ้ยอยู่ไม่ต้องมาสร้างมหาวิทยาลัยใหม่
อืม เออ
ที่อมตะ เอาว่าอยู่มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
อืม
แล้วมีอาคารว่างหรืออาคารที่ใช้ได้นะเอามาทำเอาไอ้คนที่เราเรียนเก่งๆเนี่ยส่งเข้าไป
อืม
ในมหาวิทยาลัยที่ใกล้กับเราและที่สำคัญที่สุดวันเนี้ยอย่างกับที่มหาวิทยาลัยผมที่อยู่นะเมื่อห้าหกสิบปีที่แล้วเขาก็มีเรียนภาคกลางคืนเยอะมาก
อืม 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 เออ
เอ้ยทำไมเราไม่สลับห้องอ่ะ
อืม
เราสร้างร้านอาหารอยู่ในมหาวิทยาลัยให้เยอะขึ้น
อืม
นะแล้วก็สร้างไอ้ห้องอาบน้ำ
อืม
ห้องพักผ่อนในมหาวิทยาลัย
อืม
นะแล้วให้นักเรียนไปเรียนกลางคืน เอานักเรียนที่เรา
เออ
ใช้ เอ ไอ เลือกมานี่แหละ เรามาจอยกับมหาวิทยาลัยที่ดีๆแล้วก็ที่เราเห็นว่าดีเนี่ยให้เขามาทำอย่างนั้นก็เป็นการส่งเสริม
อืม อืม
นักศึกษาที่เป็นพวก
อืม
genius เป็นพวกมีความสามารถที่เอ้ยไปต่อยอด แล้วอันสุดท้ายคือ นิคมเราเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
ในอนาคตเนี่ยต้องมีคนทำงานอย่างน้อยโดยตรงนะมีพนักงานโดยตรงเนี่ยสองถึงสามล้านคน
อืม อืม อืมอืม
ไอ้สองถึงสามล้านคนนี่คือทำงานในเมืองของเรา แต่ไอ้คนที่ไปทำงานแบบทำไมมาส่งวัตถุดิบเอ่ยอะไรต่ออะไรให้เราเนี่ยอันนี้อีกอันหนึ่ง
เออ อืม
ฉะนั้นถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็เท่ากับว่า เราก็จะมีคนเก่งๆนะในเรื่องการศึกษาต้นทุนก็จะน้อยลงเพราะว่าทำไมเอ่ย
อืม อืม
เราเนี่ยเวลามีการทำโครงการนี้ซึ่งตอนนี้เราก็ทำเมืองไอ้ตรงนี้กับ
อืม
โรงเรียนฐานวิทยาศาสตร์มาทำระบบโคเซนซึ่งเป็นระบบไออาชีวะของญี่ปุ่นเนี่ยทำละ
อืม เปอร์เซ็นต์อืม
เออแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะให้ทุนการศึกษา
อืม
ถามว่าใครให้ทุนก็โรงงานเด้
อืม
โรงงานเนี่ยพอรู้โปรแกรมของเราใช่ไหมโรงงานเขาก็มาเลือกละ
อืม
เฮ้ยไอคนนี้ดูโง่เฮงดูผลการเรียน ดูพฤติกรรมเอ้ยอย่างนั้นอัวจะมาเป็นสปอนเซอร์คือให้ ทุนการศึกษา แล้วเวลาปิดเทอมแทนที่จะไอ้พวกนี้
อืม
ไม่มีอะไรทำนอนเกาพุง
อืม
หรือทำอะไรไม่มีประโยชน์อะไรแบบให้เด็กการเรียนรู้ก็เอาไอ้พวกนี้มาฝึกงานในโรงงาน
อืม ใช่
เออคนที่ได้ทุนการศึกษา นะเราก็ให้เขาเนี่ยเอาโรงงานเนี่ยเอาไปฝึกงาน
อืมอืม
ในในในช่วงทำไมปิดเทอม
อืม
ฉะนั้นพวกนี้เวลาจบ แล้วก็เวลาผ่านการฝึกฝนมาแล้ว
อืม
ก็จะไปทำงานในโรงงานได้ทันที
อืม เออ
อย่างนี้ ถ้าเกิดเราสามารถทำอย่างนี้โดยใช้ เอ ไอ มาช่วย
อืม
นะมาช่วยในการเลือก
อืม
แล้วมูลนิธิอมตะจ่ายเงินอย่างเดียว
อืม
ค่าเล่าเรียนอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็เลือก
อืม
นะคณะที่เป็นประโยชน์
อืม
ต่อการพัฒนาประเทศคุณวิชัยรู้สึกไหมว่าผู้นำจีนเนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะจบวิศวะแทบจะทั้งนั้น
ใช่
เขากำหนดเลยว่าถ้าจะมาช่วยกันพัฒนาประเทศหรือต้องเรียนวิศวะ
อืมอืมอืม
หรือเรียนวิทยาศาสตร์
อืมอืม
เพราะพวกเนี้ยเขาจะมีความคิดที่จะไปต่อยอดได้เห็นไหม
อืม
ฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้และเอาไอ้เอ่อเงินทองที่เราจะนะโอนให้กับทางมูลนิธิเนี่ยไปทำแบบนี้แล้วเอาอมตะมารองรับนะการที่เราผลิตคนปัญหาวันนี้มีคนเยอะที่ได้รับนะทุนการศึกษาแล้วแต่เวลาจบแล้วไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน
อืม เออ
คนพวกนี้เก่งๆนะ
อืม
เราต้องมาสร้างเวทีให้เขานะมาเอ่อทำการทำไมงานการต่อไปในอนาคตถ้าอย่างเนี้ยมันจะกลายเป็นการพัฒนาบุคลากรระยะยาวไหมคุณสุชัยคิดว่า
อืม อืม ใช่ใช่ นี่แหละอันนี้ก็เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งฉันที่ผมคิดว่าเด็กไทยควรจะได้ประโยชน์เนี่ยคืออยู่ตรงนี้ แล้วถ้า เอ ไอ มันมาเด็กต่างจังหวัดนี่ก็ไม่ได้เสียเปรียบเด็กกรุงเทพแล้วนะเพราะว่า
เออ
เอ ไอ เนี่ยมันไปถึงได้
เออ อือ
เราให้อินเทอร์เน็ตกับเด็กในมือถือ ในระบบในโรงเรียนต่างจังหวัดก็จะมีครูสอนต้องสอนครูก่อนนะ
อือ อือ
เอ ไอ นี่ต้องให้ครูเพราะว่าบทบาทครูก็จะเปลี่ยนไป ตั้งแต่เด็กชั้นประถมเลยแหละชั้นอนุบาลเลยแหละครูก็ต้องมีวิธีสอนอีกแบบหนึ่งแล้ว
อืมอืม
ผมมองไปว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยมหาวิทยาลัยเองถ้าไม่ปรับตัวก็จะไม่มีประโยชน์แล้ว
ใช่
มันการเรียนรู้มันจะมีทั้งวิดีโอคลิปมันมีทั้งเอ่อเท็กซ์อะไรก็ได้หมดแล้วเด็กก็จะมีจินตนาการมากขึ้น
อืม ใช่ใช่
คุณวิกรมมองตรงนี้ยังไงว่าเราทำให้ความเหลื่อมล้ำในทางการศึกษามันลดน้อยลงได้ด้วยนะถ้า เอ ไอ เราใช้เป็นเนี่ย
ผมเนี่ยตอนนี้อีกไม่นานเนี่ยกำลังจะร่วมมือกับบริษัทเอ้ยไม่ใช่เอ่อมหาวิทยาลัยครูแห่งฮ่องกง อันนี้อันนี้เป็น
วิทยาลัยครูใช่ไหม
มหาวิทยาลัยครูแห่งฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงเนี่ยถือว่าเอ่ออยู่ในระดับอันที่ยี่สิบกว่าของโลกเลยนะ
อืมฮึอืมฮึ
เขาเนี่ยอยากจะมาสร้างสาขาที่เมืองไทย ผมกำลังจะจับให้เขาเนี่ยแต่งงานกับมหาวิทยาลัยอันใดอันหนึ่งแล้วก็มาผลิตครูในการฝึกอบรมนักเรียน
ใช่
ระดับการศึกษาหรือคุณภาพของมหาวิทยาลัยในฮ่องกงเนี่ยมันเป็นระดับโลก
อืม อืมอืม
ผมได้เจออธิการบดีของเขามาแล้วแล้วเนี่ยกำลังจะเชิญเขามา
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยตอนนี้เขาอยากจะออกจากฮ่องกง
เออ
ไปสู่ต่างประเทศ
อืม
ผมก็บอกว่าเอ้ยเอาเมืองไทยมาเป็นนะ
อืม
ศูนย์กลางของอาเซียนสิ
อืมอืม
นะหรือมาหรือเอาว่าหนึ่งว่าจัดโรงเรียนที่มีเอ่อห้องมีครูมีอะไรร่วมกันหรือ อันที่สองนะแล้วอัวก็จะสนับสนุนเรื่องเอ่อทางด้านโรงงานให้มาฝึกอบรม
อืม
เออเขาเขาเนี่ยจะมาละ ถ้าเกิดว่าเรามีมหาวิทยาลัยอย่างฮ่องกง นะอย่างกับสิงคโปร์
อืม
ไม่ต้องไปไกลนะ เอาเฉพาะพวกเนี้ยเอามาทำแล้วก็ใช้ เอ ไอ เข้าไปร่วมในการพัฒนาบุคลากรด้วย
อืม
คุณทิชัยเห็นว่าถ้าเกิดเราคิดอย่างที่เราว่าเรามี จี ดี พี ที่จะผลิตนะเยอะขนาดนี้แล้วเราก็มีบุคลากรที่จะมานะต่อเติมให้ได้มากขึ้นอย่างนี้
อืม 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 อืม
คุณทิชัยคิดว่าอย่างไง
ใช่
มันก็ดีสิใช่ไหมมันตอบโจทย์ไม่ใช่คุยอ่ะวันนี้เราคุยโครงการเยอะ
เยี่ยมเลย อืม
ใช่หรือเปล่าแต่การที่จะไปไปไปทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เยอะไง
ใช่ อืมอืมอืม
ถูกต้องไหม
ใช่
ฉะนั้นการที่ผมเริ่มใช้ เอ ไอ ก็มอง เอ ไอเข้าไปสู่ระยะยาวของอนาคต
อืม อืมอืม
แล้วเอา เอ ไอ เนี่ยมาค่อยๆทำอย่าหยุด นะแล้วก็ขยายให้เราเมืองเราเป็นเมืองของ เอ ไอ ในอนาคตเพราะว่าแต่ละโรงงานเขาต้องใช้
อืม
เอ ไอ
อืม
เราก็ไปหาคนที่ผลิต เอ ไอ เนี่ยมาทำไมเอ่ย
อืม
มาทำ เอ ไอ ในประเทศไทย
เอออืม
ตอนนี้เวียดนามเขามีตั้งหลายบริษัทนะ อย่างเอส
อืม
พี ที แล้ววินกรุ๊ป
อืมอืม
นะแล้วก็มีอีกตั้งหลายองค์กรเลยเขาได้มีการสร้าง บริษัทที่จะทำ เอ ไอ ล้วนๆโดยเฉพาะแล้วเอ่อ NVIDIA
อืม
นะเข้าไปในเวียดนามตอนนี้ก็ไปจอยกับพวกเนี้ย นะสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาในเวียดนามอย่างเป็นรูปธรรม
เออ
ของเรานี่ยังไม่มีองค์กรไหนที่ออกมาจะทำแบบเวียดนาม
อ่า ไม่มี
ในเรื่องของ การผลิต เอ ไอ การพัฒนาวิเคราะห์วิจัย
ไม่
เอ ไอ เลยยังไม่มีแต่อมตะเนี่ย
อืม อืม
จะพยายามทำให้มันเกิดเป็นเมืองตอนนี้เราสร้างเมืองอัจฉริยะใช่ไหมไอ้เมืองอัจฉริยะของเราเนี่ยเราก็จะเอาพวกเอ
อืม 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 อืม
ไอ เอาพวกนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองอัจฉริยะของเรา
เออ
นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางอมตะ จะควรทำเกี่ยวกับ
อืม
เอ ไอ แล้วก็ส่งผลดีกับสังคมแล้วก็ประเทศ
อืมอืมอืม นี่แหละคือสิ่งที่ผมคาดคิดว่าคุณวิกรมเมื่อประสบการณ์ส่วนตัวเรื่อง เอ ไอ เห็นชัดเจนก็จะต้องขยายผล
อืม
ไปทั้งในองค์กรตัวเองและในระดับประเทศด้วยครับอืม
อืมใช่ฉะนั้นรายการของเราก็เป็นรายการที่จะ ทำไมเอ่ยบอกไอเดียบอกแนวทาง
อืม อืม
ว่าเออเมืองไทยเราควรจะไปทางทิศไหนแล้วเราเองเราควรจะมีการวางแผน
อืม
เอ่อในการทำงานของเราอย่างไรให้มันไปในทิศทางที่เราว่า
เออ ดังนั้นขอบคุณคุณวิกรมครับสำหรับโลกเปลี่ยนสีวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ